บทที่ 93 เมตตาสมาบัติ เสียงสัตว์ป่าร้องระงมไปทั่วบริเวณ เป็นเสียงร้องด้วยความหวาดกลัว ตระหนกตกใจ บางก็ร้องด้วยความเจ็บปวด ที่ถูกสัตว์ใหญ่กว่าล่าเป็นอาหาร เหยื่อทั้งหลายจะส่งเสียงร้องครวญคราง จนกว่าจะขาดใจตาย แต่เสียงครวญครางนั้น ก็ไม่ได้ทำให้ผู้ล่าใจอ่อนยอมคืนชีวิตให้กับมัน ขึ้นชื่อว่าผู้ล่าไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือมนุษย์ ย่อมไม่มีเมตตาธรรมประจำใจ ไม่คิดว่าผู้อื่นจะเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย คิดแต่ว่าพวกมันจะเป็นเหยื่ออันโอชะของตนเท่านั้น ท่านพระครูสำรวมจิตแผ่เมตตาไปยังสัตว์เหล่านั้น บัดดลเสียงร้องระงมก็ระงับไป แต่กลับมีเสียงแปรแปรนดังแว่วมาแต่ไกล พระธุดงค์ดูด้วยตาปัญญาก็เห็นช้างป่าโขลงใหญ่ กำลังมุ่งหน้ามายังท่าน เป็นช้างหนุ่มที่กำลังตกมัน จึงดุดันโหดร้ายยิ่งนัก ช้างอีกแล้วหรือ จะดุร้ายเหมือนพบในป่าดงพญาเย็นหรือไม่หนอ ท่านรำพึง พลันก็ได้ยินเสียงตอบดังอยู่ข้างหูว่า ดุร้ายกว่าหลายเท่านัก เพราะมันเป็นช้างพม่า ทั้งดุทั้งน่ากลัว เธอตกที่นั่งลำบากเสียแล้ว พระธุดงค์รู้สึกอุ่นใจเพราะจำได้แม่นว่า เป็นเสียงของหลวงพ่อดำ อาจารย์ของท่านคอยช่วยอยู่แล้ว จะกลัวไปใหญ่ในเมื่อหลวงพ่อคอยช่วยอยู่ นอกจากนี้ผมยังมีวิชาคชศาสตร์ที่เรียนมาจากหลวงพ่อเดิม ประเดี๋ยวผมจะแผ่เมตตาให้พวก หัวหน้าช้าง เสียใจ งานนี้หัวหน้าช้างยังมาไม่ถึง ช้างโขลงนี้มันดื้อ และดุจนหัวหน้าตามไม่ทัน กว่าหัวหน้าจะมารับเมตตาเธอแผ่ให้ พวกลูกน้องก็เหยียบเธอแบนแต๊แต่แล้ว หลวงพ่อพูดน่ากลัวจัง และผมจะทำยังไงล่ะ พวกมันใกล้เข้ามาแล้ว ผมคงแย่แน่ถ้าพวกมันรู้ว่าในอดีต ผมเคยรบรากับพม่า และเกลียดพม่าเข้ากระดูก พวกมันจะต้องเหยียบผมแบนแต๊แต่อย่างที่หลวงพ่อว่า ผมเห็นจะต้องมอดม้วย มรณา ชีวาวายแวบ เป็นปลาแปบปิ้ง อย่างแน่นอน มัวพูดเล่นอยู่นั่นแหละ เอาละเธอต้องหลบขึ้นไปอยู่บนยอดไม้ก่อน เรามาบอกแค่นี้แหละ พรุ่งนี้พบกันบนยอดเขา รู้ว่าอาจารย์ไปแล้ว ภิกษุวัย 45 จึงรำลึกถึงพระพุทธวจนะ อัตหิอัตโนนาโถ ท่านรีบสำรวมจิต เข้ารูปฌานทั้งสี่ ด้วยวายโยกสิณที่ฝึกมาอย่างดี ออกจากฌานสี่ตามลำดับ แล้วก็น้อมจิตไปให้ได้อภิญญา แล้วอิทธิวิทาก็บังเกิด ท่านลอยขึ้นไปนั่งอยู่บนคบไม้ต้นสูงกว่าต้นอื่นๆ เป็นเวลาเดียวกับที่โขลงช้างวิ่งผ่านมา และเหยียบกลดของท่านพัง เครื่องอัฐบริขารกระจัดกระจาย บาดแตก ฝาบาทบุบบูบี้ พวกมันไปกันแล้วท่านจึงลงมาเก็บข้าวของ โดยอาศัย อาโลกสิณเข้าช่วยทำให้มีแสงสว่าง มองเห็นข้าวของที่กระจัดกระจาย กลดถูกช้างเหยียบขาดเป็นรูโหว่ ท่านต้องนั่งเย็บอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงจึงเรียบร้อย ดูเอาเถิดมาเหยียบข้าวของเราเสียหายหมด ดีนะที่เข็มไม่หัก ไม่เช่นนั้นเราก็ต้องนอนในกลดขาดขาด แล้วฝูงยุงก็จะมาหามเราไปทิ้งที่เมืองหงสาวดี ท่านยังมีแก่ใจอ้างอารมณ์ขัน แต่เอาเถอะเสียของก็ยังดีกว่าเสียชีวิต จำไม่ได้หรือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า ชเสทนังอัคคะวรัสสะเหตุอังคังชเรชีวิตังรักขมาโนอังคังทนังชีวิตันจาปิสัพพังจะเชนโรธัมมะมะนุสรันโต พึงสละทัพเพื่อเห็นแก่อวัยวะ พึงสละอวัยวะ ในเมื่อจะสละชีวิต พึงสละให้หมดทั้งอวัยวะทรัพย์และชีวิต ในเมื่อคำนึงถึงธรรม คิดได้อย่างนี้ก็สบายใจ ข้าไม่ว่าพวกเองหรอก พอช้างหนุ่มทั้งหลายเอ๋ย แต่ข้าจะต้องรู้ให้ได้ว่าทำไมพวกเองถึงมาแกล้งข้า ข้าไปก่อกรรมทำเข็ญไว้กับพวกเองตั้งแต่เมื่อไร ครั้นจัดข้าวของได้แล้ว ท่านจึงนั่งภาวนา เพื่อจะหาคำตอบให้ได้ ว่าเหตุใดช้างหนุ่มโขลงนั้น จึงได้กระทำย่ำยีท่านหนักหนาสาหัสถึงปานนี้ นี่หากอาจารย์ไม่มาช่วยคงม้วยมอนเป็นแน่แท้ ภาพที่ท่านถูกพวกมันเหยียบจนแบนแต๊แต่คงไม่น่าดูนัก วันรุ่งขึ้นถ้าพวกคนป่ามาพบเห็นท่านในสภาพนั้น คงเสียหายหลายแสนเพราะพวกเขาพากันคิดว่า ขนาดท่านเป็นเจ้าป่า ยังต้องมาแพ้ช้าง เลยพากันหมดศรัทธาไม่ปฏิบัติตามในสิ่งที่ท่านสอน และเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเขาก็จะเสื่อมจากคุณอันควรได้ควรถึง หมดโอกาสจะพัฒนาชีวิตให้ดีงามตามหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และวัฏจักรชีวิตของเขาก็จะไม่มีวันพ้นจากอบายภูมิไปได้ พระธุดงค์วัย 45 นั่งเจริญอานาปานสติด้วยการกำหนดรู้อาการพองยุบ ของท้องยามหายใจเข้าออกจนจิตตั้งมั่นแล้วจึงเข้าออก รูปฌานตั้งแต่ปฐมฌานไปจนถึงจตุตถฌาน ด้วยอานาปานสติกรรมฐาน ออกจากจตุตถฌานแล้วน้อมจิตไปได้อภิญญา บัดดลนั้นจุตูปปาตญาณบังเกิดขึ้น ท่านได้เห็นกรรมของช้างโขลงนั้นแล้ว ในอดีตชาติพวกมันเคยเป็นทหารพม่า และเคยทำสงครามกับไทยหลายครั้งกระทั่งตายในสนามรบ ขณะตายจิตมีโมหะจึงมาเกิดเป็นเดรัจฉาน จากคนพม่ากลายเป็นช้างพม่าไป ความที่เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน จึงบังเอิญมาทำข้าวของของท่านเสียหายโดยที่พวกมันไม่รู้ เท่ากับได้พากันสร้างอกุศลวิบากโดยไม่ได้ตั้งใจ อุปมาทารกไร้เดียงสาเอื้อมมือไปจับไฟ ถึงจะไม่รู้ว่าไฟร้อนก็ต้องถูกไฟไหม้มือฉะนั้น ทราบดังนี้แล้วท่านพระครูจึงแผ่เมตตาให้พวกมัน แม้ในอดีตที่เคยเกลียดพม่าแต่เมื่อท่านถือเพศบรรพชิต และประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย จนกระทั่งเป็นผู้บริสุทธิ์หลุดพ้น จิตของท่านจึงเป็นอุเบกขาปราศจากความรักความชังใดๆมีแต่เมตตาปรารถนาให้สรรพสัตว์ อย่ามีเวรซึ่งกันและกันอย่าพยาบาทเบียดเบียนกันอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวง สมภารวัดป่ามะม่วงนั่งเจริญเมตตาภาวนาอยู่ในกลดตลอดราตรี อานุภาพแห่งเมตตาสมาบัติช่วยปกป้องคุ้มครองท่านมิให้สัตว์ป่าหรืออสรพิษร้ายมากล้ำกลายแม้ปลายเล็บ นอกจากนี้ก็ยังให้สรรพสัตว์น้อยใหญ่ระงับการเข่นฆ่าเบียดเบียนชีวิตกัน ไปได้อีก7ทิวาราตรี แต่จะให้หยุดการเบียดเบียนกันตลอดไปนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะกัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทำให้ไม่สามารถฝืนกรรมได้ไม่ว่าจะเป็นกรรมของสรรพสัตว์หรือกรรมของท่านเอง แม้พระโมคคัลลานะซึ่งเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ทรงอภิญญาก็ยังอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม เหนือฟ้ายังมีฟ้าแต่ไม่มีอะไรเหนือกฎแห่งกรรมไปได้ ไก่ป่าส่งเสียงขันเอกอีเอกเอกปลุกเพื่อนร่วมโลกให้ตื่นจากนิทรา หมู่วิหกโบยบินจากรังออกหาอาหาร นกกระเหว่าส่งเสียงกะเว้ากะเว้า ไม่ขาดระยะ กลิ่นของดอกไม้ป่าหอมตลบอบอวนชวนให้ใจรื่นรม ธรรมชาติสวยงามหากก็แฝงไปด้วยความโหดร้ายเบียดเบียนซึ่งกันและกันของหมู่สัตว์ เว้นการเบียดเบียนเสียแล้วป่าใหญ่แห่งนี้เป็นเสมือนสวรรค์บนดินโดยแท้ พระธุดงค์วัย 45 กำหนดจิตแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ แล้วจึงอุทิศส่วนกุศลอันเกิดจากการเจริญภาวนาตลอดราตรีนั้นไปยังบิดามารดา ญาติมิตร ครูอุปัชฌาย์อาจารย์เทวดาเปรตเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ตามลำดับ จากนั้นจึงออกจากกลดไปล้างหน้าแปรงฟันยังลำธารเล็กๆซึ่งมีแต่น้ำตกไหลลงมาจากภูเขา เสร็จแล้วจึงเดินกลับมายังกลด คิดว่าจะนำบาตรไปฝังดินเพราะเมื่อมันแตกหักทำลายลงแล้วก็หาประโยชน์อันใดมิได้ ประดุจร่างกายที่เน่าเปื่อยผุพัง ย่อมยังชีวิตให้ยืนยาวต่อไปมิได้อีกฉันนั้น เมื่อท่านเข้าไปในกรดก็พบว่าบาตรใบเก่าหายไป มีใบใหม่มาแทนลักษณะคล้ายกับบาตรของหลวงพ่อดำ ทว่าใบเล็กกว่าท่านรู้ในทันทีว่าอาจารย์มาแก้ปัญหาให้อีกครั้ง ก็ไหนหลวงพ่อสอนผมให้ช่วยตัวเองและทำไมต้องมาช่วยผม ท่านทำทีเป็นต่อว่า หากใจนั้นรู้สึกซาบซึ้งเสียนักที่อาจารย์ของท่านให้ความช่วยเหลือเจือจุน เปิดฝาบาตรออกคิดว่าจะพบอาหาร หากพบแต่ความว่างเปล่า สงสัยหลวงพ่อรู้ว่าคนป่าเขาจะนำอาหารมาให้ผม ท่านพูดอีก หากครั้งนี้เป็นการปลอบใจตัวเอง แล้วท่านก็ได้ยินเสียงโห่มาแต่ไกล คงเป็นเสียงคนป่านั่นเอง ประเดี๋ยวหนึ่งก็เห็นพวกเขายกขบวนมา มีทั้งลูกเด็กเล็กแดงและพวกผู้หญิง และแต่ละคนใช้ใบไม้ปกปิดท่อนล่างยกเว้นพวกเด็กๆไม่ต้องปิด ครั้นมาถึงหัวหน้าก็ส่งสัญญาณให้ทุกคนนั่งลงแล้วกราบท่าน3 ครั้งตามที่ท่านสอนไว้เมื่อวันวาน แสดงว่าหัวหน้ากลับไปซักซ้อมกับสมาชิกเพราะทุกคนทำได้ถูกต้องสวยงาม แม้แต่พวกเด็กๆส่วนพวกที่ยังเล็กมากก็ประนมมือแต้แต่ไม่ได้กราบ ท่านทักทายพวกเขาด้วยภาษาจิตบวกภาษามือที่ท่านคิดขึ้นเอง หัวหน้าคนป่ากราบเรียนว่า พวกข้านำอาหารมาให้ท่านกิน แล้วก็พาพวกผู้หญิงและเด็กๆมาขอพรจากท่าน สมภารวัดป่ามะม่วงมองดูอาหารที่เขาห่อด้วยใบตอง ไม่มีอาหารต้องห้ามสำหรับภิกษุ ท่านจึงส่งสัญญาณให้พวกเขากล่าวคำถวายภัตตาหาร และสมาทานศีล โดยท่านเป็นผู้กล่าวนำ เริ่มตั้งแต่นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ซึ่งพวกคนป่ากล่าวตามเสียงดังสนั่นก้องไพรสน จากนั้นท่านจึงให้ศีลและอธิบายให้พวกเขาด้วยภาษาที่ท่านคิดขึ้นว่า ก่อนจะถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุ ต้องสมาทานศีลและรับศีลก่อน จึงได้ชื่อว่าทำบุญครบไตรทวาร ซึ่งได้แก่กายทวาร วจีทวาร และมโนทวาร เมื่อพวกคนป่ารับศีลและกล่าวถวายสังฆทานแล้ว ท่านพระครูจึงพิจารณาอาหารตามพระวินัยบัญญัติ ด้วยการสวด ปฏิสังขา โยนิโส ปิณฑปาตัง ปฏิเสวมิ ไปจนถึง ยาตราจะเม ภวิสติ อนาวัชชาตะจะผาสุวิหาโร จาติ แล้วจึงลงมือฉัน หัวหน้าคนป่าออกเสียงสงสัยว่าเหตุใดเจ้าป่าของเขาองค์นี้ จึงต้องท่องคาถาก่อนกินอาหาร ครั้นจะถามเดี๋ยวนั้นก็เกรงว่าจะเป็นการรบกวนท่าน จึงคิดว่ารอให้ท่านกินเสร็จแล้วค่อยถาม ท่านพระครูรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ และนึกชมเชยในความมีมารยาทดีของเขา ถึงเขาจะเป็นคนป่า เกิดในที่ไม่มีความเจริญ แต่ก็ยังรู้กาลเทศะ คนในเมืองบางคนเสียอีกที่ไม่มีมารยาทเช่นนี้ ฉันเสร็จท่านพระครูจึงสื่อสารให้พวกเขาประนมมือรับพร แล้วท่านจึงให้พร จากนั้นจึงอธิบายให้พวกเขาเข้าใจ ว่าท่านมิได้เป็นเจ้าป่าเจ้าเขา ดังที่พวกเขาคิด แต่เป็นพระภิกษุในพระบวรพุทธศาสนา ซึ่งว่าโดยคุณธรรมแล้ว สูงกว่าเจ้าป่าเจ้าเขา พระภิกษุที่ประพฤติปฏิบัติตามพระวินัย ถือว่าเป็นผู้ประเสริฐ แม้เทวดา มาร พรหม ก็ยังต้องเคารพกราบไหว้ และที่หัวหน้าคนป่าสงสัยว่า เหตุใดท่านจึงต้องสวดก่อนกินอาหาร ซึ่งภาษาพระใช้คำว่าฉันแทนคำว่ากิน เพราะพระภิกษุจะต้องสำรวมอินทรีย์ จะฉันอาหารก็ต้องพิจารณาเสียก่อน คำที่ท่านใช้สวดนั้นเป็นคำภาษาบาลี ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้ในพุทธศาสนาเถรวาท บางครั้งก็เรียกภาษามคธ มีความหมายว่าท่านจะไม่ฉันอาหารเพื่อความเพลิดเพลิน สนุกสนาน ไม่ฉันเพื่อความเมามัน เกิดพลัง กำลังทางกาย ไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับตกแต่ง แต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ เพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพ เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ เมื่อทำได้อย่างนี้ ย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว และไม่นำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ความเป็นไปสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วย จะมีแก่ท่านด้วยการประพฤติดังกล่าวมานี้ ท่านพระครูอธิบายยืดยาว โดยใช้ภาษาจิตบวกภาษามือ ทั้งที่รู้ว่า ผู้ฟังทั้งหมดนี้ที่จะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งมีเพียงคนเดียว คือคนที่เป็นหัวหน้า เท่านี้ท่านก็คิดว่าคุ้มค่าแล้ว คนที่เป็นหัวหน้านั้นย่อมต้องมีสติปัญญาและไหวพริบดีกว่าคนอื่น จึงจะสามารถนำหมู่คณะไปสู่จุดหมายได้ สมภารวัดป่ามะม่วงคำนึงถึงประโยชน์ที่พวกคนป่าจะได้รับ ในการที่พวกเขามีโอกาสได้พบท่าน ดังพุทธวจนะที่ปรากฏในมงคลสูตรว่า สัมมนานันจะ ทัสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตมังคลมุตตมัง การพบเห็นสมณะหนึ่ง การสนทนาธรรมตามกาลหนึ่ง นี้เป็นมงคลอันสูงสุด ท่านจึงสอนพวกเขารักษาศีลและสวดมนต์ บทสวดที่สั้นที่สุดอยู่ในคาถาที่8ของกรณียเมตตาสูตร ซึ่งท่านให้สวดเพียงกึ่งคาถา คือเมตตัญจะสัพพโลกัสมิง มานะสัมภวะเย อปริมาณัง ซึ่งแปลว่า บุคคลพึงเจริญเมตตาให้มีในใจ ไม่มีประมาณไปในโลกทั้งสิ้น เพราะเมื่อพวกเขาเจริญเมตตาอยู่เป็นนิจ ก็จะไม่มีเวร ไม่มีกรรมต่อกัน และก็จะละเสียได้ซึ่งความพยาบาทเบียดเบียนกัน แล้วจะมีพลานิสงส์แผ่ขยายไปยังสัตว์อื่นที่อยู่ในป่าแห่งนี้ด้วย